อยู่ครับใหญ่ด้วย วัด อยู่ครับ อยู่ครับ ไปไหนเอ้ามานี่ดิไปไหนล่ะครับ โอ้ยออกอย่างเดียวเลยโอ้โหออกอย่างเดียวเลย โอ้โห โดด โอ้ยไซส์สวยครับ
ยางแตกปี้เลย เดี๋ยวปล่อยกันดีกว่าครับ มาดูชัดๆอีกครั้งครับ ไม่เก้าก็สิบครับไซส์นี้ จะปล่อยครับเดี๋ยวเขาตาย สวัสดีครับโบ๊ท Plern Plern Fishing นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเหยื่อยางนะครับตีปลาช่อนปลาชะโดนะครับแนว Street fishing นะครับผม เหยื่อพวกนี้ตี skipping ได้หมดเลยนะครับผมนี่ครับมีทั้งออสซิ่งนะครับผมแล้วก็ซีโฟ skippy ทั้งตัวจมแล้วก็ตัวลอยเลยนะครับผมตัวนี้ ครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการเกี่ยวเหยื่อด้วยนะครับผมเพราะบางคนเกี่ยวไม่เป็นนะว่าเกี่ยวแบบไหนเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูทุกตัวเลยครับแล้วก็จะมาบอกราคานะครับแต่ละตัวว่าเท่าไหร่นะครับเผื่อคนสนใจนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเกี่ยวกันครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ออสซิ่งก่อนนะครับผมนี่ครับออสซิ่งนะครับนะครับออสซิ่งมันจะมีตัวเบ็ดมาให้ด้วยนะครับตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ด สองโอ นะครับผมตัวนี้เหยื่อตัวนี้ก็ซองละหกสิบบาทนะครับผมตัวนี้ เป็นเหยื่อตีปลาช่อนนะครับเราไว้ตี skipping ยัดตามท่อตามช่อง ได้นะครับผมบางทีปลาช่อนอาจจะอยู่ในท่อนะครับ เราสามารถตีได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาเกี่ยวตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ใช้เบ็ดเป็น สองโอ นะครับในซองมันก็จะมีแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ นะครับเราก็เริ่มเริ่มจากเกี่ยวที่หัวก่อนนะครับตัวนี้ นะครับ เกี่ยวเหมือนปลายางทั่วไปครับเหมือนเดินเท็กซัสเลยครับ นะครับผมแล้วก็ พลิกด้านล่างนะครับด้านล่างมันจะมี mark ครับจุดนี้ครับ เราก็ปักตัวเบ็ดลงไปเลย มันจะไปโผล่ที่ข้างหลังพอดีเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยผม เนี่ยพอข้างหลังก็จะมีร่องนะครับ นะครับไว้กันตัวเบ็ดนะครับจะได้ไม่ติดสวะนะครับไม่ติดขยะไม่ติด อะไรนะครับผมตัวนี้ เวลาปลากันก็จะเปิด ออกนะครับผม เนี่ยออสซิ่งครับเกี่ยวง่ายๆครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็น ซี โฟร์ นะครับผม ซี โฟร์ ก็เหมือนกันนะครับ ซี โฟร์ ตัวนี้ก็ ซองละหกสิบบาทเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้มีตัวเบ็ดแถมให้นะครับตัวเบ็ดที่เหมาะกับตัว ซี โฟร์ ก็จะเป็น สาม โอ สี่ โอ นะครับผมตัวนี้เล่นได้หมดนะครับทั้งช่อนทั้งชะโดเลยตัวนี้ช่อนชะโดชอบมาก ขาจะตีน้ำมาครับสี่ขาเลย เนี่ยเดี๋ยวไปดูวิธีการเกี่ยวนะครับผม นี่ครับใช้ตัวเบ็ด สี่ โอ นะครับเดี๋ยวผมจะเกี่ยว สี่ โอ ให้ดูนะครับ สี่ โอ กับตัวนี้ก็เป็นของลุงแซมนะครับ สองร้อยหกสิบบาทนะครับมีขายนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ก็เหมือนกันครับเกี่ยวเหมือนกับออสซิ่งเลยครับผม เกี่ยวจากหัวก่อนนะครับผม นะครับ ให้มันโผล่นิดนึงครับ ก็ร้อยไปที่ ด้านล่างนะครับตรงตูดมันครับผมเหมือนเดิมครับ นะครับมันก็จะมาโผล่ข้างหลังครับประมาณนี้ จริงถ้าใช้กับ สาม โอ มันจะพอดีกว่านี้นะครับ สี่ โอ ก็จะใหญ่ไปนิดนึงแต่ถ้าเราเล่นชะโดนะครับ สี่ โอ ก็ได้นะครับ เนี่ย ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเหยื่อตัวนี้ก็ตี skipping ได้เหมือนกันนะครับ ชะโดช่อนนี้ชอบมากเลยนะครับผม แล้วก็ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับตัวต่อไปก็จะเป็น Skippy นะครับผมนี่ครับ Skippy ก็จะมีสองแบบนะครับผมมีทั้งตัวจมกับตัวลอยนะครับ ตัวจมนี่คือเวลาเราตีไปนะครับเวลาเราไม่กอเนาะเหยื่อมันจะจมน้ำค่อยๆจมน้ำนะครับผมตัวนี้ แต่น้ำหนักมันเยอะกว่ามันข้อดีก็คือทำระยะได้ค่อนข้างไกลนะครับผม ส่วนตัวลอยนะครับเวลาเราหยุดเหยื่อเหยื่อมันจะไม่จมน้ำนะครับตีน้ำได้ค่อนข้างดังนะครับแล้วก็ skipping ก็ค่อนข้างเนียนมากๆเลยตัวนี้ ตัวเบ็ดที่ใช้นะครับผมตัวนี้ ตัวเบ็ดจะเป็นตัวเบ็ด หก โอ นะครับ ผมมีอยู่นี่ครับ หก โอ นะครับ หก โอ ของลุงแซมก็มีนะครับผมตัวนี้ ขายอยู่หกสิบบาทนะครับ จะมี รู้สึกจะมีสี่ตัวหรือสามตัวนะครับ นี่ครับวิธีการเกี่ยวนะครับก็ เหมือนเดิมครับเหมือนกันกับ ซี โฟร์ Osing นะครับก็เกี่ยวใต้ท้องก่อนครับจากหัว ครับ นี่ครับเกี่ยวจากหัวนะครับลงมาที่ท้องมันครับ แล้วเราก็วัดนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นหกโอห์มมันจะอยู่เกือบโคนๆหางเลยนะครับ นี่ครับ มันจะพอดีคีบหลังมันเลย นี่ครับ เนี่ยครับมันก็จะหลบอยู่ที่คีบหลังมันเลยครับพอดีครับเวลาปลากัดก็จะเปิดออกนะครับผมมันก็จะกันสวะกันขยะได้ครับตัวนี้ ส่วนหางมันนะครับตรงตรงนี้นะครับ ให้เราดึงออกนะครับผม บางคนไม่รู้ไม่ได้ดึงออกมันก็ไม่ตีน้ำนะครับตัวนี้ นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับตรงประมาณนี้นะ ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกราคานะครับก็ตัวตัวจมราคาอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนตัวลอยราคาอยู่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับก็จะแพงกว่ากันสามสิบบาทเนาะตัวนี้แล้วแต่เลือกใช้นะครับตามสถานการณ์เราเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อผมก็ได้นะครับผมหรือว่าร้านค้าทั่วไปก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเหยื่อใหม่นะครับผม จะเป็นกระดี่ยางนะครับ กระดี่ยางลุงแซมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวผมเพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้เทสนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองเทสปลาช่อนปลากระสูบดูนะครับ ตัวนี้ ที่ผมได้มาก็มีอยู่สี่สีนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า ตอนขายไม่รู้ว่าจะมีสีครบแบบนี้หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะมีสีพวกนี้ไหมครับอันนี้ก็เป็นตัวเทสเฉยๆ นี่ครับ เป็นกระดี่ยางครับ เนี่ย ตัวนี้ความยาวมันอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ สิบสาม กรัม นี่ครับ นี่เป็นตัวเทสนะครับเลยเรายังไม่ได้ใส่ตัวเบ็ดนะ ก็น่าจะเหมาะสำหรับตีปลาวังนะครับปลาช่อนวังนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยว จะไปลองเทสกระสูบแม่น้ำดูครับน่าจะกัดกันครับขนาดตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นี่ครับเดี๋ยวจะมีออกมาเร็วๆนี้นะครับราคาก็ยังไม่แน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยว บอกอีกทีนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวน่าเจอกันเร็วๆนี้นะครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ